รอดูว่าจะเป็นไงครับ และนี่ครับเหมือนว่าเกมที่ 2 ของเราจะมาแล้วครับใน e r a n g e l ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าครับผม
โอ้โห แล้วผ่ากลางแบบนี้มาเลยครับผมจากทางด้านซ้ายไปขวาเลยครับตรงนี้ ตัดผ่านบริเวณโพชิงกิครับผมกลางของ map เลยครับ จะไปจบที่บริเวณของพริซันแล้วก็ลิโบกาเลยครับ
ใช่ครับ ก็เส้นเครื่องบินแบบนี้ก็คือแบบไปได้ทุกทีมนะ ทุกที่ด้วย
ใช่ครับผม
ด้านบนอาจจะลำบากนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าไปได้ครับ
ใช่ฮะเพราะว่าเป็นมาจากลานเครื่องบินกลาง map นะครับโอเคครับผมอ่ะเกมนี้ฮะ
ครับ
ยังไงดีครับ ให้พี่พลก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้อันดับตอนท้ายผมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ยูนิคอร์นเวนอมผมถือว่ามาอยู่มาอยู่
คุณก็เคลมเลยดิ
<laughs> นานๆทีนะ เออ งั้นครั้งนี้เหรอ ผมขอเรียกเป็นเพอร์มูดอีสปอร์ตแล้วกัน
เออเพิ่มมูดเหรอ
ใช่ใช่แกะม่วงบ้าง
แม่ผมอยากมาเวเด็กอินเตอร์บ้างนะ แต่ว่ารอบนี้ยังครับผมเขาเอาขี้โกงเลยเดเทคเกมมิ่ง
ครับ โอ้โห
มาแน่
มาแน่แม่จ๋า
<laughs> วันนี้เอาแน่ โอเคครับผมนี่ครับตัดภาพมาที่คิวคอนเฟิร์มครับผมแชมป์ในเกมที่แล้วครับผมเพชรเรดเลออนคิวโอปอแล้วก็เออร์ซ่าพาราลุยเลยครับ
<laughs> ลง ลงใกล้ลงสคูลครับ มันไม่ยูตะครับ
เนี่ย
จากจีเนียสอีสปอร์ตเนี่ยใกล้ๆด้วยครับ แล้ว โอ้โห แล้วจีเนียสอีสปอร์ตเนี่ยแกทับหลายทีมจัดเลยนะ นี่ไง แย่งรถกันแล้วครับเนี่ย
เอาแล้วดิ อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้ครับพยายามบิดจะชนครับผมนี่ครับวิ่งจุกวิ่งจุกแหมหลบไปได้ครับตรงนี้ ไม่เอาอะไรด้วยครับโอ้โห
อ๋อ
มีเพื่อนค้ำอยู่ไงค้ำสองฝั่งครับ
ใช่ใช่ใช่กลัวเดี๋ยวรีบไปชนเขาเดี๋ยวเขาหยิบปืนมายิงไง
โอ้ย นี่ฮะทางด้านของคิวคอนเฟิร์มครับออกมา regroup กับเพื่อนก่อนเลยครับผม
วง อยู่สักขวาเลยครับตอนนี้ครับ ก็นิวเฮาส์ครับเพิร์มูดครับ ทีม number one นะก็โอ้โห ทีม number one เนี่ย เกมที่แล้วก็วงก็ดีนะ
กลางวงทุกรอบนะทีมนั้นเมื่อวันนะครับผมคือ ตำแหน่งของแกเนี่ยจะอยู่บริเวณกลางแทบจะวงทุก phase เลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับผมคิวคอนเฟิร์มครับบริเวณสคูลแล้วผมฟาร์มอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม ก็
พิซซ่าพันลุยครับ
ใช่ครับ ก็แบ่งเป็น2-2นะเมื่อกี้
ใช่ผมตัดภาพมาที่ The Expendable ครับผม Triple Seven เลยครับผมเดลวินนะเป็นแทนวูแล้วก็เป็นทางด้านของดึกเหี่ยว
อืม ครับ ใช่ครับ ก็ แบ่งกันลงค่อนข้างที่จะห่างพอสมควรครับดึกเฮียวเนี่ยมาลง ซะห่างมากเลยครับสำหรับ
สีตัวผู้เล่นครบครับผมตอนนี้มีสีแต้มคิวครับ เดเทคเกมมิ่ง
ใช่ครับ นี่ไงฟังก์ชันใหม่ไง
โอ้โห เอาเวนี้เลยดิ New Generation e-Sport ครับผมโอ้โหสี่คน
จะลงตรงไหนเนี่ยผมรอดูอยู่เนี่ย เพราะข่าว 5G ไม่ได้กินนะฟุกกี้ครับไปน็อกเลลิกมาได้ครับ
เอาเลยครับขอบ้านนี้เหรอ ใกล้ๆเดเทด ขวานี่ EA นะ
ลงมาจะโดนสอยป่ะน่ะ
อุ้ยเขาเห็นล่มน่ะ โอ้โหเอามาครับมาลายกระสุนมาแล้วครับ
นี่ไงนี่เอาแล้ว
สีชมพูมาเลยครับผมแบบนี้เอริน่าเห็นครับ
ใช่ครับโอ้แต่
อุ้ยแล้วโอ้โหใกล้ๆนี่มีนิวเฮาส์ด้วยเลยครับ
โหแล้ว ลงพื้นปุ๊บยิงไล่เลยครับตอนนี้ครับแล้วแดดบูครับไปน็อกฮอยอันมาได้ครับ
โอ้โห เรียกว่าไล่ที่ก่อนเลยครับผม New Generation ครับตรงนี้ ได้มา4แต้มคิวแล้วนะครับเรียกว่าเกมนี้ส่งมาดีมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าโดนสปอตตำแหน่งครับยิงเคาะมาจากหลายที่เหมือนกันครับผม
โอ้โหดีครับก็เกมยังทรงๆอยู่นะครับ ก็ผมเคยไปดูแข่งก่อนหน้านี้มานี่คือแบบ ฟังก์ชันการที่เรา โดดร่มใหม่อีกครั้งเนี่ยคือจะใช้ในการที่ไป เอาที่สูงครับพื้นที่สูงก็คือเขา 5G อ่ะ
อืม
ใช้บ่อยผมเห็น 2-3 รอบแล้ว แล้วก็คือคนที่ลงมาทีหลังเนี่ย ยิงชนะด้วยนะ แปลกตรงนี้แหละ
<laughs> โอ้โห คือยิงสอยกลางอากาศมันยากครับ
ใช่
มันยากไป นะครับผมของจริงก็ต้องวัดกันหน้าต่อหน้าครับแล้วนี่ครับผมจ่าบีสเปย์มายูตะแล้วเป็นที07ครับผมหรือว่าทันเดอร์ครับเป็นน้องไซเซอร์ทีมาจ่าบีน้องยูตะมาได้ครับผมเสีย2ป๊อประเบิดวางไว้ก่อนตรงนี้ครับผม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เบรกไว้แล้วเปลี่ยนจุดมาเล่นบริเวณทางด้านของด้านข้างของบ้านครับวงก็เลยจะบีบมาแล้วโดนยิงมาครับโอ้โหโอ้ยยังไงต่อจะบีต้องออกมาก่อนครับและรีบซ้ำออกจากเกมไปครับตอนนี้ครับคอรี่อยู่ด้านในบ้านครับพยายามจะหลบเล่นกับสโมกอยู่แล้วออกประตูมาแล้วล่องตรงสังกะสียังไม่เห็นเลยครับ
โอ้โหต้องชุบเพื่อนก่อนเลยครับผมโดนไฟไล่มาแล้วครับผมจีเน่อีสปอร์ตครับ แล้วทันเดอร์ครับวิ่งใส่บ้านตรงนี้มาเลยครับผม โอ้โหแล้วโดนระเบิดมาจากเพื่อนครับธนวัฒน์ทีเอช เนี่ยผมทันเดอร์ครับ พยายามหามุมยิงอยู่ครับตอนนี้เหลือคอรี่คนเดียวครับผมจีเน่อีสปอร์ต
ใช่ครับ โอ้เรา
แต่เพอร์เพลมูดจะปิดไฟนี้นะครับโอ้โห
ต้องรีบเอาแต้มคิวเพิ่มเลยครับตอนนี้ครับ Purple Mood Esports ครับผม
เนี่ยระเบิดชิ่งไปก่อนเลยครับ แล้วคอรี่เขาหนีไปชั้น2แล้วครับผมตอนนี้ฮะเฟิร์สเอกกันมาก่อน มาแล้วครับเพอร์เพลมูดครับ ประกบกระชับพื้นที่กันหน่อยครับ
อือหือ
โดนไฟติดไฟมาแล้วครับผมตอนนี้ มาครับผมคอรี่ปั๊มยา อนวัตกระโดด แฟดชิ่งไปนี่กระโดดยิงนี่ของจริง
ถ้าทำได้นี่ของจริงเลยอันนี้ครับ
โอ้โห
โอ้ทันเดอร์
ที่ 90นะ
ใช่ครับ นี่ยิงมาก่อนครับปืน Airdrop ปืนใหม่แทน AUG ครับเพราะว่า AUG เนี่ยมาอยู่ในบริเวณ
SMG
drop แบบปกติแล้วครับแล้วเบลมอสครับไปได้เด็กฮิลมาครับ
มาแล้วครับ Daytrade Gaming กับ The Expendable ครับผมไฟนี้ฮะ ใน Picture in Picture ของเราครับผมแล้ว Purple Moon พยายามจะปิดคอรี่ตรงนี้อยู่ครับ
ยังมีต่อครับตอนนี้สองทีมนี้ fight ยังไม่จบเลยครับโอ้คอรี่ยังยืนอยู่ได้ครับเลลิกครับเป็นน็อกเดวินครับจากทีม Expendable มาครับ
กลายเป็นว่า Expendable โดนลุมมาจากทั้ง Day Trade แล้วก็ e Arena แล้วแฟดไประเบิดน็อกใส่ Triple Seven มาแล้วโลกนันมาระเบิดน็อกมี OU ครับผม MiTH กับทีม Number 1 ครับ2ทีมนี้ตีกันทุก map ครับ
ตีกันเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ครับ Equitable จบอัน 12 มาและนี่ครับ Thunder ครับปิดงานคอรี่ไปครับโอ้โหตามไปติดครับ Genius Esport จบอันดับที่ 11 ครับ Day Trade ครับยังมีประเด็นที่บ้านริมเลตรงนี้อยู่ครับ
ใช่ครับผมก็เคลียร์ The Incredible ไปได้ครับแต่ว่าพื้นที่ในวงเนี่ยเป็นของ E Arena นะครับตรงนี้แล้ว Jacob ระเบิดน้องใส่ลัมบาวูครับผมมาแล้วครับ MiTH
เพื่อนกัน
ผ่านควันรถน้ำมาสเปรย์มาตรงนี้แล้วปิดทีม Number 1จบอันดับ10ไปครับผม MiTH ครับไฟนี้ชนะมาได้ครับ
เดินตามมานึกว่าเพื่อนกันช่วยเซ็ตของเมื่อกี้เพื่อนกันว่าหนาแหม
คิวคอนเฟิร์มกับ Attack All Around ครับตรงนี้มาเอ็กซ์เซียโดนระเบิดน้องมาจากโอปอลไปก่อนแล้วเพชรเด็ดสเปรย์มาพยายามจะหวังซ้ำแต้มคิวเลยครับ
ใช่ครับ ทีไฟไปเลยสโมกแต่ยังไม่โดนครับตอนนี้ครับแล้วมีการอุ้มเพื่อนไปแล้วครับบอกอย่าเพิ่งไปครับแล้วโอปอนครับได้แต้มจากเอ็กซ์ลูเซียมาครับและขออีกสักหนึ่งลูกไปเอาทูสเกิร์ตโดนน็อกไปด้วยโอปอนอีกหนึ่งครั้งครับ
โอ้โหคิวคอนเฟิร์มครับวันนี้มาทรงดีมากๆเลยครับผมเนี่ยโอปอนครับสเปรย์เก็บอทูสเกิร์ตไปต้องหนีครับแอตแทกออราวแต่ว่าโดนทันเดอร์รับครับผมเจไดครับโอ้โหร่วงจากรถครับเรียบร้อยให้แอตแทกออราวจบเป็นอันดับที่9ไปจากเพิร์ลมูดอีสปอร์ตครับ
โอ้โหเหลือ8ทีมเท่านั้นครับตอนนี้ครับแล้ว อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับเพิร์ลมูดกับคิวคอนเฟิร์มครับแต่โซนด้านล่างของวงเนี่ยอยู่เยอะมากครับและนี่ครับวงมาครับเข้าบริเวณนิวเฮาส์อีสปอร์ตกับอีอารีนาครับ
ใช่ครับผมบริเวณฟาร์มด้านบนทางด้านของเพิร์ลมูดยังอยู่ได้นะครับ นี่ฮะเทสเฟรเกมมิ่งก็สามารถเลาะขอบวงมาได้ครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะอาร์เอนเจลพีเดเตอร์ครับผม ถ้าทีมมา บ้านบริเวณฟาร์มตรงนี้จะโดนเพิร์ลมูดรับเลยครับอเล็กทีมบ้านมาแปะตรงนี้ก่อนเลยครับผม มาครับโดนยิงคอมาก่อนฟลุกกี้ พยายามปัดหาตำแหน่งแล้วก็เปมาเกือบน็อกครับผมโอ้โหข้ามกำแพงต้องหลบหลังกำแพงมาก่อนเลยครับ
ใช่ครับและนี่ครับบอโบสครับ รับบ้านชั้นหนึ่งตรงนี้อยู่ครับแต่เขาเข้ามาแล้วอาจินบอดน้องฟุกกี้มาได้แล้วแฟดออกมาครับนี่อีวิพัฒน์ครับเทรดน้องบอโบสมายังไงต่อตอนนี้จ่ามาแล้วพร้อมนี่ครับทันเดอร์ขออภัยนะแม่ P90 มาเดินยัดต่อครับและนี่ครับเกเนตไปยัดบ้านนี้ไปก่อนอาจินบอดครับได้แต้มจากฟุกกี้มา
แล้วโดนยิงเขามาจากโอปอนไกลๆอีกครับผมมาแล้วอาจินบอดพยายามจะเปิดประตูวิ่งไล่นั่นวิ่งหนีนี่วิ่งไล่โอ้อาจินบอดน็อกไปครับผมแล้วเป็นทางด้านของจ่าบีครับไปน็อกอีวิพัฒน์คืนมาได้ครับเอาเลยครับอาร์เอนเจลพรีเดเตอร์แบบนี้2-1ครับผมเพอร์มูดเหลือจ่าบีธนวัฒน์เทสคนเดียว10 kill ไปแล้วผมเพอร์มูด ธนวัฒน์1-2แล้วนูรินขับทิมใส่อีอารีนามาแล้วซิซี่ครับระเบิดน็อกไปแล้วอินไซด์ไปน็อกนูรินมาแล้วฮาคาอีไปน็อกโจชเวมาแบบนี้เอาเลยครับผมจ่าบีกระโดดลงยิงโดนสวนมาไม่ไหวครับเพอร์มูดจบอันดับที่8ไปแล้วอาร์เอนเจลพรีเดเตอร์ครับผมนี่ฮะซิซี่ตรงนี้ไปเก็บแต้มมาจากนูรินแล้วเตเทดเหลือ เบลมอสคนเดียว
ใช่ครับโอ้โหเหลือคนเดียวครับจากจังหวะรับครับโดนทางด้านของเกรเนตกับยิงไปคนละหนึ่งน็อกครับเมื่อกี้แล้วฟอลโล่ครับซิซี่ครับเห็นรู้ตำแหน่งมาแต่โอ้โหฮอยอันครับยิงคอซิซี่มาต้องหลบไปปั๊มยากันก่อนครับและเกมที่นายรับมาครับเก็บเบลมอสไปครับเดทเพจจบอันดับที่7ครับ
มาเลยครับผมโอ้โหอีอารีนาครับ รับเต็มครับแบบนี้4แต้มคิวครบครับ วงเฟสที่5ตีกันเดือดๆครับผม เอาเลยครับ
มาแล้วนะตอนนี้ครับเอรีนาครับ4 kill ในมือครับผมพยายามจะเดินกระชับพื้นที่กันต่อครับโซนด้านซ้ายเนี่ย น่าจะเป็นพื้นที่ของเขาไปเรียบร้อยเลยครับเอรีนานะ
ใช่ครับ แต่ว่าทาง Archangel Predator นะเหมือนว่าบริเวณฟาร์มก็จะได้พื้นที่ตรงนั้นมาเลยครับ จากการไปปิด Purple Moon มาได้แต่ว่าเสียหายหนักครับผมแล้ว MITS ครับ มาแล้วฮะ ไปด้านหน้าคิวคอนเฟิร์มรออยู่แต่ว่าโอ้โหครับทริกดือครับน็อก Duckmanz มาก่อนแล้วเออร์ซ่าพาลุยครับผม พยายามจะซ้ำครับผมตรงนี้ครับเคาะใส่ต่อคิวคอนเฟิร์ม MITS ลายนี้ผ่านมายังไงแล้วโดนโอปอนรับครับตรงนี้ลงรถมาโดนได้มา
โอ้
Jacob น็อกใส่โอปอนมาแล้วลองเคไปน็อกใส่รถมันมาเลยครับ
โอ้แล้วแจไม่หยุดครับนิวเฮาอีสปอร์ตครับแต่ตอนนี้เพชรเด็ดครับโดนน็อกมาจนได้ครับแต่ก่อนน็อกครับเขาน็อก Jacob มาเหมือนกันด้วย grenade มาแล้วคิวคอนเฟิร์มจบเป็นอันดับที่6ไปครับ MITH เหลือแค่ Excrozit คนเดียวที่ยังจะชุบเพื่อนได้อยู่ครับ Jacob กับโลนัสไมล์
เหมือนจะ reset ได้นะครับผมตรงนี้ฮะเอาเลยครับ ได้มาทั้งหมด6แต้ม kill แล้วนะครับผม MITS ครับตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับที่2ของตารางแล้วครับ
ใช่ครับ
แล้ววงบีบเข้ากลางนะครับผมสวยๆคือ New House Esport นะตอนนี้นะครับ
เฮ้ยแต่นิวเฮาส์กับนิวเจนครับตอนนี้โอ้โหนิวทั้งคู่ครับตอนนี้แต่หากใครขอสักทีไหมขอลองหน่อยละกันครับวังงีครับเข้ามาที่บ้านชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหแล้วระเบิดมาตรงนี้ครับผมเนี่ยวันงีระเบิดสวนคืนไปชิ่งกำแพงลงแหล่ง เขาหลบ
ดีหลบไปได้นะ
ใช่ครับผมนี่ฮะวานงีครับ ยิงชั้น2ครับผมลองเคครับ ตรงนี้ครับผมไฟ เจเนชั่นกับนิวเฮาส์สเปย์มาก่อนวานงีพยายามสเปย์อยู่
เฮ้ยแต่แบบเอรีนามาแจมนะมาอยู่ใกล้แล้วครับ
มาแล้วฮะสีชมพูเต็มแมปครับผมแบบนี้ฮะแล้วโดนระเบิดมาครับสโคปมันเคลื่อนครับตรงนี้วันนี้ต้องถอยมาก่อนโดนไปครึ่งหลอด
ใช่ครับ โอ้นี่ครับแป๊บนะตอนนี้พยายามจะเล่นอยู่ตรงชั้นหนึ่งตรงนี้อยู่ครับตอนนี้ option ไปห้องน้ำใกล้ๆห้องเก็บของมาแล้วจังหวะนี้ไงโอ้โหฮอยอันเข้ามาพอดีครับน็อกไปจนได้ครับ
โอ้โหนี่ครับแฟบระเบิดน็อกใส่ไปครับผม แล้วยังต่อเนื่องครับผม AUG สเปรย์ไกลๆใส่โลกนันไม้ครับผมโอ้โหติด damage ไปแฟบตรงนี้พยายามจะเคาะต่อครับโลกนันไม้ยังวิ่งหลบมาได้ครับ
โอ้โห เกือบน็อกไปเหมือนกันครับโลกนันสมายครับและนี่ครับทิกดือครับพยายามจะยิง follow ไปแต่มาที่ลองเคครับพยายามจะปิดทางด้านนิวเจนให้ได้ครับตอนนี้
แต่ว่าเสียเปรียบตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะครับผมลองเคครับผมสเปรย์เกี่ยวใส่วานงีไปก่อนเลยครับ
เจ็บเหมือนกันนะ MIT ใช้จังหวะนี้ครับ move เข้ามาที่บริเวณกลางวงครับเอรีนาเนี่ยตอนนี้ก็พยายามจะล้อมบ้านของนิวเฮาส์กับนิวเจนอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับผม fight จะจบที่บ้านนี้นะแล้วก็เหลือ Angel Peter คนเดียวไกลๆครับผม5ทีมครบครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะ ไปจบบ้านครับผมแบบนี้แต่ว่า MITS ครับโดนยิงแจมมาไม่พักเหมือนกันครับผมสังเกตจาก minimap เลยครับ
นี่
เนี่ยทริกดื้อ
อีกเสร็จปิดประตูเลยพอ โฟกัสตัวอื่นก่อนครับตอนนี้ครับและลองเคครับ โอ้แล้วนิวเฮาส์กับนิวเจนตอนนี้กลายเป็นว่าเงียบเลยครับ
ใช่ครับผม กลายเป็นว่าเกมต่อจากนี้เนี่ยต้องรอวงในเฟสหน้านะครับ เพราะว่าจะไม่น่าจะเกิดการแบบทิมบ้านกันเลยในตอนนี้นะครับ
นี่ครับ Archangel Predator ครับอาจินบอทครับคนสุดท้ายของทีมครับตอนนี้ ขึ้นรถเลยครับ เตรียมจะมูฟแบบหาพื้นที่เล่นใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้ไม่นะ
พยายามเนียนๆไว้นะ
ลงเลยพอ
โอเคครับนี่ฮะอาจินบอทครับผม ไกลๆเห็นอีอารีนาครับ สวัสดตำแหน่งเลยเรียบร้อยครับผม ต้องอาศัย Survival Skill ครับเพื่อเก็บแต้ม Placement Point ให้ได้มากที่สุดเลยครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะ5ทีม14 Alive ครับผมในวงเฟสที่6แบบนี้ครับ อีก13วินาทีครับวงเฟสที่7จะมาเลยครับผม เลลิก อีอารีนายังเหลือ4ตัวผู้เล่นครบนะครับในกรณีเดียวกันกับ New Generation นะ
ใช่ครับ
วงบีบเฟสที่7เข้าซ้ายครับผมอีอารีนาครับแล้วบ้านนั้นต้องออกขวาล่าง
โอ้โห
เอาแล้ว New House กับ New Gen ครับ
คืออยู่บ้านเนี่ย New House New Gen เผลอๆต้อง New Game ด้วยครับเพราะว่า
โอ้โห
ออกยากเลยครับตรงนี้ต้อง fight กันก่อนครับแล้วเคนมาที่นายหรือน่าจะซิซี่นะน่าจะรับอยู่เหมือนกันครับตอนนี้
ใช่ครับ EA แปะไว้2คนรอรับด้วยนะครับผมหลังจบไฟในบ้านนี้ครับ แต่ MiTH เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องยุ่งกับใคร
เนียนแล้ว
นะครับผมเนียนแล้วครับเนี่ยลองเคครับโดน
อู้
เรียกว่าสเปรย์น็อกแฟบมาได้เลยครับโอ้โห
ใช่ครับ โอ้นี่ครับหาใครครับเล่นที่สูงมาแต่โดนยิงมาเหมือนกันครับตอนนี้แดดบูครับเตรียมจะ ออปชั่นใส่ไปแล้วพาเพื่อนปีนหน้าต่างเข้าไปเลยเคมในที่ไหนครับเป็นน็อกทิกดือมาได้ครับ
แล้วลองเคครับผมไปน็อกวันงีมาก็ลองเคซ้ำวันงีออกจากเกมไปเลยครับใครมาชุบแฟบก่อนแล้ว Jacob ไปเปิดน็อกใส่ซิสซี่ครับผม MiTH จะมาแจมไฟด้วยเหมือนกันเลยครับ
มีการยิงแจมมาจาก MiTH ครับผมที่อยู่ไกลๆนะครับพยายามจะขยับเข้าไปในวงมาลองเคน้องหาใครไปแล้วสเปรย์ต่อพยายามจะซ้ำไปอู้แต่มีออปชั่นมาจากแดดบูครับเจ็บพอสมควรครับ
ใช่ผมลองเคครับเหลือตัวผู้เล่นคนเดียวครับผมตอนนี้นิวเฮาส์ต้องเอาตัวรอดก่อนครับผมลองเค ไปได้แต้มไหลตามมาจากฮาไคครับผมตอนนี้เฟิร์สเอ็ดกันมาก่อน แล้วโลกนันมาไปเปิดน็อกใส่แฟบมาได้ครับผมมาเลยครับ MiTH เกมนี้
MiTH ครับแจมหมดครับตอนนี้พยายามจะหาแต้มให้กับเขาเรื่อยๆครับผม
แล้วเป็น Excrozit ครับไปซ้ำทริกเดียวจากเกมไปได้ครับผมเนี่ยลองเคโดนแดดบลูปิดไปครับนิวเฮาส์จบเป็นอันดับที่5ไปครับผม4ทีครับตรงนี้เลลิกขอใส่เมื่อกี้มาแม่ ตบไปได้ครับผม 4-3-1-1 เลยครับ
ใช่ครับโอ้อีอารีนาตอนนี้คนเยอะที่สุดใน4ทีมนี้แล้วครับมี4คนนั่นเองครับ
โลกนันมาเคาะคืนใส่เลลิกส์ครับ นี่ฮะในบ้านครับผม New Generation ครับคนเดียวต้องโดนวงบีบนะฮะ นี่ฮะแดดบลู แดดบลูบอกไม่มีทางเลือกครับผมแบบนี้ฮะแล้วแดดบลูครับก่อนตายขอน็อกซิซี่ก่อนแล้วกันแบบนี้มิดหวานหรือเปล่าครับแต่ว่าอินไซด์ผมไปปิดแดดบลูจากเกมมาได้ครับผมยัง4ตัวผู้เล่นอยู่ครับทางด้านของเอรีนาถ้า
อ้าว
reset กลับมาได้
ใช่ครับแล้วเหมือนว่าอินไซด์จะไปชุบเพื่อนครับเลลิกครับไปค้ำให้กับเพื่อนอยู่ครับ Jacob รู้ตำแหน่งทางด้านของเลลิกแล้วโอ้โหเคนไปที่ไหนครับยิงเกือบน็อกไปยังไงต่อยิง follow มาครับด้วย AK12 ครับอยากจะยิงไปเลลิกน็อก Excrozit คืนมาครับ
เมื่อกี้ต้องหลบหลังกองฟางมาก่อนเลยครับผม follow คมๆครับแบบนี้ แล้วเคมที่นายครับ พยายามส่องทางด้านซ้ายมือก่อนครับแล้วระเบิดลงแหล่งครับลงนันมาเก็บซิซี่กับน้องอินไซด์มาได้ครับผมเกมพลิกครับแบบนี้
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ครับออปชั่นครับแม่นจะจัดครับคดีพลิกเลยครับตอนนี้แต่เลลิกครับยังค้ำอยู่ครับค้ำอยู่จากด้านซ้ายของแผนที่ครับ
กลายเป็น3-2ครับผมเพราะว่าทางด้านของอีเรนาที่น็อกเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าเขาแบ่งเล่น 2-2 ตั้งแต่แรกนะครับผม
ใช่ครับ
อีกหนึ่งตัวน็อกเนี่ยอยู่แต่ไกลนะครับนี่ฮะอาจินบอทและอาจินบอททีมอีอารีนาอีกครับแบบนี้
เฮ้ย
MITS โอ้โห
งูเนี่ย
โอ้โหแล้วงูไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งูแต่ว่ามิดเห็น งูแล้วลงน้ำไม้ปิดอาจินบอทออกจากเกมครับอาร์เอนเจลพรีเอเตอร์จบที่3ไปครับผม
อ๋อ ใช่ครับอย่างน้อยเกมนี้ครับทีมไทยจะได้ไก่แน่นอนนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไทยไหนเอียรีนาหรือ
ใช่ครับ
Made in Thailand อ่ะ
ใช่ครับผม3-2นะไฟนี้นะครับ
ครับ
อีอารีนาเหลือเคมในที่นายกับเลลิกเลยครับ
ประมาทไม่ได้นะ2-3เนี่ยมันเป็นจำนวนที่คือแค่ยิงฝั่ง2คนเนี่ยยิงน็อกฝั่ง3เนี่ยก็คือคนเท่ากันแล้ว
ใช่ครับผมนี่ฮะ Excrozit ครับ พอตำแหน่งเห็นโอ้โหเลลิกนี่ไงเม็ดเดียวดิ
อุ้ย นั่นไง
เม็ดเดียวล่วงมาครับลงนั้นไม้ซ้ำอินไลน์ออกจากเกมไปก่อนครับตรงนี้แล้วลงนั้นไม้เคาะต่อครับผม
เฮ้ย
โอ้โหเลลิกมุมนี้61 damage
ขา 98 เนี่ย
กลางตัวโอ้โห
ก็ว่า
แล้วแบบนี้2-2จริงแบบพี่พลพูดเลยครับ แล้วมือสไนด้วยดิคนนี้
ใช่ครับโบแอคชั่นมาเลยครับตอนนี้ครับและเคมนาตี้นายครับ
โอ้
ส่องไงพยายามมาส่องหาด้านซ้ายกันก่อนครับมี smoke ปิดด้านหน้าตัวเองไว้ครับเพื่อที่จะคลุมตำแหน่งต้นไม้ตรงนี้ไว้อยู่ครับ
ใช่ครับกลายเป็นว่าตอนนี้ทางด้าน MiTH อยากจะเล่นระยะใกล้มากกว่าครับตรงนี้ Jacob ขอ SLR คูณ8ใส่เข็มที่นายไปก่อนเลยครับ
ใช่ครับอู้เจ็บครับลงนันก่อ2จะแตกด้วยครับ
โอ้โห ปืนคอยเอาขึ้นรถมาเข็มที่นายครับผม Jacob เห็นหัวเคาะใส่อยู่แม่ยังไม่ติด damage เลยครับ
ใช่ครับ
บีบมานะ ค่อยๆขยับมาครับเอาเลยครับเกมคานแข่งครับแบบนี้ ลกนันใหม่
ลงนันลุกไม่ได้นะตอนนี้ ถ้าลุกตอนนี้คือโดน
ลุกมาหัวร่วงครับ
spot แน่นอนใช่ครับ
แล้ว Jacob ครับยืนค้ำให้เพื่อนอยู่ครับไกลๆครับตรงนี้
ยังไง
ลิลิก
โอ้แล้วหมวก2ก็กำลังจะแตกเหมือนกันครับเลลิกครับตอนนี้ครับ สภาพอุปกรณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเลลิกยังไงต่อแล้วเคมที่นายครับ เล่นหลังต้นไม้อยู่มีการเปิดเสียงมาจากเรลี่ครับรู้ตำแหน่ง Jacob ครับแล้ว option มา1ลูก1ลูกท้วนยังไงโอ้โหเข้าไป36 damage ครับ
แหมมันใกล้ไปหน่อยครับถ้าไกลกว่านี้แบบลูกนี้ละไม่แน่นอนเลยครับผมแล้วน้องน้ำไม้เป็นน้องไซเลลิกครับเอาเลยครับ
เฮ้ย เอา
KM99 เหลือคนเดียวโดนสเปรย์สวนน็อกมาเหมือนกัน
one on one
Jacob กับ KM99 ครับผมแต่ว่า Jacob spot ตำแหน่งเล็งหลังต้นไม้รอเลย Jacob ครับ
จังหวะถอน scope มาครับแล้วยังไงต่อพยายามจะเดินไล่มากระชับเข้ามาใกล้ๆต้นไม้ครับเลลี่ครับโอ้โหมา decoy เพื่อที่จะรู้ตำแหน่งเลยครับเลนหลัง smoke อยู่ตอนนี้เคมที่นาย
แฟด
เฮ้ย
ซ้ายอุ้ยโอ้โหสเปรย์มา1-1 เป็น MiTH ครับผมโอ้โหช็อตสุดท้ายครับ
อุ้ย โอ้โห
เกือบนะ
เกือบ
Jacob ครับผม